สนับสนุนโดย เบงเบง มันสุดสุด หยุดไม่ได้
สวัสดีค่ะ พบกับหนุ่มน้อยอันดาในรายการ Playtime รายการที่จะพาน้องอันดาออกจากบ้าน ไปเรียน ไปเล่น และทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนๆ สำหรับความสนุกสนานของน้องอันดาในวันนี้ จะอยู่ที่พัทยาค่ะ อย่างที่ทราบกันว่าพัทยาเป็นสถานที่พักผ่อนยอดฮิตสำหรับครอบครัวเลย แล้วที่พัทยาจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรให้น้องอันดาได้เล่น ได้เรียนรู้กันบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ ระหว่างเดินทางจากกรุงเทพถึงพัทยาหม่ามี้ฝ้ายและก็น้องอันดา ขอพักเติมพลังด้วยของโปรดของน้องอันดา อย่างขนมเบงเบงเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลต ที่ช่วยให้อิ่มอร่อย แถมยังได้ประโยชน์จากข้าวพองอีกด้วยนะคะ ที่หมายแรกของเราสองคนอยู่ที่พัทยา Dolphin World and Resort ค่ะ สถานที่ที่มีกิจกรรมสนุกๆให้น้องอันดาเพียบเลย ไหนๆก็มาถึง Dolphin World แล้ว ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับกิจกรรมดูโลมาโชว์ ตามไปชมกันเลยค่ะ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหน ตอนนี้เจ้าโลมาก็พร้อมจะโชว์ให้น้องอันดาดูแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่น้องอันดาพร้อมหรือยังเนี่ย เรามักเรียกกันติดปากว่าปลาโลมา แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วโลมาไม่ใช่ปลานะคะ เพราะว่าโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีวิวัฒนาการไปอยู่ในน้ำ ไม่สามารถหายใจในน้ำได้ สังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าเจ้าโลมาจะโผล่ขึ้นมาหายใจเป็นระยะระยะ โลมาที่พัทยา Dolphin World and Resort ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี พวกมันแสนรู้และก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้องอันดาก็ดูโชว์อย่างสนุกสนาน ท่าทางจะติดใจแล้วล่ะค่ะ โลมาโชว์เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆค่ะ ลองพาเจ้าตัวเล็กมาชมกันนะคะ รับรองว่าต้องติดใจเหมือนน้องอันดาแน่นอนค่ะ หลังจากการแสดงจบลงแล้ว น้องอันดาก็ปรบมือให้กำลังใจเจ้าโลมาทั้งหลาย และตอนนี้ก็ได้เวลาไปสนุกกันต่อในกิจกรรมต่อไปค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมนั่งรถม้าชมบรรยากาศ ไปดูซิว่าการนั่งรถม้าครั้งแรกของน้องอันดาจะเป็นยังไงบ้าง พอน้องอันดาเห็นม้าทั้งสองตัว ก็ชี้ให้หม่ามี้ฝ้ายดูใหญ่เลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเราขึ้นไปรถม้ากันดีกว่าค่ะ ได้นั่งชมรถม้าชมบรรยากาศกับน้องอันดา หม่ามี้ฝ้ายก็จะคอยชวนให้น้องอันดาดูสิ่งต่างๆรอบๆค่ะ อย่างเช่นต้นไม้ ภูเขา และสัตว์หลากหลายชนิด เป็นการช่วยให้น้องอันดาได้รู้จักกับโลกภายนอกมากขึ้นค่ะ
ขึ้นม้าแล้วก็เกือบ canter
อ๋อใช่ใช่เขามีขี่ม้าสำหรับเด็กเล็กด้วย แต่ว่ามีอุปกรณ์ครบ
อ๋ อ
เสร็จจากกิจกรรมนั่งรถม้าชมวิวแล้ว เราไปต่อกันด้วยกิจกรรมผจญภัยแต่งานนี้เฉพาะกับหม่า
เสียงใช่
เพลง
มี้ฝ้ายและคุณพ่อหนุ่มเท่านั้นนะคะหนูน้อยอันดาต้องนั่งเชียร์คุณพ่อกับหม่ามี้ไปก่อนนะคะ
เสียงเพลงเสียงดนตรี
ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนาม เอ ที วี เราจะไปขับรถ เอ ที วี กันค่ะ จะมันกันสุดๆขนาดไหน งานนี้หม่ามี้ฝ้ายและคุณพ่อหนุ่มต้องมันสุดๆกันแน่เลยล่ะค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จะต้องใช้ความเร็วและความสมบุกสมบันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรพาเด็กเล็กนั่งมาด้วย แต่น้องอันดาก็สามารถสนุกสนานกับการเชียร์หม่ามี้และคุณพ่อได้ด้วยค่ะ ถ้าจะขับรถ เอ ที วี ให้สนุกสนุกต้องขับในสนามที่มีทางวิบากเยอะๆ สำหรับสนามของที่พัทยา ดอลฟินเวิลด์แอนด์รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ถือว่าทำได้เยี่ยมเลยล่ะค่ะ กิจกรรมต่อไปสำหรับน้องอันดา ก็คือไปเที่ยวเมืองคาวบอย ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคาวบอยค่ะ จำลองเมืองคาวบอยขนาดย่อมๆ มาให้เราได้ชมกัน บรรยากาศเหมือนกับอยู่ในหนังเลยนะคะ
เข้ามาแจ้งความกัน